สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ ไอ ที Central เรียนรู้เรื่องราว ไอ ที ง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้อีกเช่นเดิมครับผมก็จะมีเรื่องราวดีๆของสาระความรู้และก็เรื่องราวที่น่าสนใจน่ารู้มาคุยมาให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้แน่นอนครับในส่วนของที่ผมทำงานก็รู้อยู่แล้วคือกรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับเราเปิดรับสมัครงานกันแล้วผมเลยจะนำข้อมูลมาคุยให้ฟังกันว่าถ้าอยากทำงานกรมประชาสัมพันธ์ ทำงานอย่างไรและสมัครได้อะไรบ้างวันนี้หาข้อมูลมาแล้วในตอนนี้คือ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับอย่าลืมเข้าไปดูได้ที่ผมตั้งโจทย์ไว้แล้วในเฟซออกเกรียงนะอย่างที่ผมย้ำครับที่ผมพยายามทำคือสิ่งที่ผมทำมาและผมหาข้อมูลเพราะเชื่อว่ามีประโยชน์จึงอยากทำให้ทุกคนเข้าใจและอยากจะบอกว่าข้อมูลเรามากอะโอกาสเราจะมากครับและเมื่อโอกาสเรามาก เมื่อข้อมูลเราดีเราจะทำให้เราถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็เลยสรุปที่ต้องรู้เลยนะครับก็เริ่มต้นเลยก็ให้ง่ายครับเปิดรับสมัครนะครับสิบตุลาคม หกห้า ถึงสิบสี่พฤศจิกายนหกห้านี้นะครับก็เปิดรับสมัครแล้วนะอ่ะ ประกาศรายชื่อผู้สมัครวันเวลาสถานที่สอบคือสองธันวาคมหกห้านะครับอ่าเข้าใจภาพรวมที่ผมพยายามบอกนะ ผม สรุปให้ฟังตรงหนึ่งนะครับผมว่าผมสรุปก่อนเลยนะอันนี้เป็นตัวคีย์หลักของการสมัครสอบแล้วแหละก็ให้เข้าใจก่อนว่านะครับ สิบสามตำแหน่งเนี่ยที่เปิดสอบนะครับคนหนึ่งมีโอกาสเลือกสอบได้ตำแหน่งเดียวครับเราจึงต้องเลือกตำแหน่งที่เราชอบและเราเก่งนะครับทั้งปริญญาตรีและปวสเราเลือกได้แค่วุฒิเดียวนะ สองทุกคนสามารถสอบได้ครับเพราะรอบนี้เป็นบัญชีที่ใช้เปิดกันให้กับคนที่ยังไม่มีกพภาคก แล้วสามารถสอบได้ และพอผ่านภาคขอแล้วก็จะไปสอบ ที่กพโดยจะมีกำหนดการสอบประมาณจากที่มีข้อมูลในตารางนะครับก็จะเป็นวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับถ้าไม่ถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะ ผมดอกจันได้ว่าครับถ้าผ่านกพพิเศษอันนี้ก็เหมือนเป็นภาคกพภาคกที่ใช้งานได้เลยแล้วก็เก็บไว้ตลอดครับถ้าใครบางคนรู้สึกว่าบัญชีนี้คงไม่ถึงบรรจุแต่อยากจะมาเอาภาคกให้ได้ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับผมถึงย้ำไงครับอยู่ที่เราวางแผนและเข้าใจแต่ถ้าใครงงอะไรลองไปดู อี พี หลังๆนะเดี๋ยวผมสรุปให้ดูนะว่าผมอธิบายเรื่องกพไว้หมดแล้วแหละครับ และก็ข้อสามครับข้อสอบภาคขอของกรมประชาสัมพันธ์จากประสบการณ์ที่ทำมาสามปีเนี่ยสอบมาหลายครั้งเนี่ยเลยรู้เลยนะครับว่าหลักๆภาคขอมีสองร้อยคะแนนครับเกณฑ์ผ่านคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับผมย้ำถ้าที่กรมอื่นผมไม่เคยสอบมากผมไม่กล้าพูดนะกรมประชาสัมพันธ์ที่ผมสอบมาทุกครั้งจะมีทั้งข้อกากบาท และก็ข้อเขียนถ้าเราเขียนได้คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นกากบาทจะรวมกันนะครับบางคนบางหลายที่อาจจะมีกากบาทอย่างเดียวผิดก็คือผิดนะแต่เขาเขียนถ้าเรามีหลักการเราเข้าใจบริบทของกรมเข้าใจเรื่องงานที่เราไปสอบอย่างเช่นกรมนักประชาสัมพันธ์นักประชาสัมพันธ์คืออะไร เขียนแผนอ่าอะไรเดี๋ยวผมจะคุยฟังในรายละเอียดข้างล่างนะผมจะย้ำว่า ข้อสอบกรมผมจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายเพราะข้อดีคือมีข้อเขียนเพราะถ้าข้อเขียนเรามีหลักการเรามีคะแนนขึ้นมาได้โอกาสที่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมเชื่อเลยว่าทำได้สำคัญต้องเตรียมตัวเฮ้ยแล้วยังไงล่ะเดี๋ยวมาดูความอธิบายกันนะอ่ะ ผมขอให้ความรู้ไว้นิดหนึ่งครับเพราะอันนี้เป็นคนที่คนถามผมเยอะก็คือ ให้เข้าใจก่อนว่านักศึกษามวลชนเนี่ยถ้าเป็นปกติที่ผ่านมามีการสอบเสียงนะครับแต่ในเอกสารรอบนี้ไม่มีเป็นการสอบเขียนเป็นการสอบกากบาทและก็การเขียนทั้งหมดนะก็เลยทำให้เรื่องเสียงใครเสียงไม่ดีเหมือนผมหรือใครมีปัญหาก็สามารถสอบนักศึกษามวลชนได้นะครับแต่ถ้าเป็นรอบก่อนๆเนี่ยนักศึกษามวลชนต้องสอบเสียงบางคนเสียงไม่ดีหรือไม่มั่นใจเสียงอาจจะไม่สอบอ่าโอเคนะครับอย่างที่ผมชอบบอกนะครับเข้า Google ก่อนครับ และเริ่มเป็นละสเต็ปเลยเผื่อใครยังไม่มีข้อมูลนะ เห็นไหมสอบกรมขอโทษครับผมพิมพ์ไม่ ประชาสัมพันธ์อ่ะ นี่เลยครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเลย พี อาร์ ดี ไทยแลนด์ จ็อบ ดอท คอม ครับกรมไหนก็จะเป็นตัวย่อของกรมนั้นอ้าวนั่นแสดงว่าใช่ครับ เว็บไซต์กรมคือ พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับผมป้าย เห็นไหมครับก็จะบอกเลยครับว่าเปิดสมัครวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกห้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะครับ แล้วก็จะมีใบประกาศกดลงไปแล้วก็กดชิดที่นี่เพื่ออ่านครับอ่านข้อสอบอ่านโจทย์ให้เข้าใจเราจะไปได้ครับผม ประกาศกรมประชาสัมพันธ์นะครับผมให้ดูนี้นะวิธีการที่ผมต้องให้ดูก็คือให้เข้าใจครับเรารับทั้งหมดตอนนี้ที่ภาพรวมคือสิบสามตำแหน่งครับผมสามสิบสามอัตรานะครับผมอันนี้ผมเลยขออนุญาตเปิดกลับไปที่เฟซก่อนเพราะผมสรุปไปแล้วนะครับใครงงอะไรผมทำในเฟซไว้หมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับสรุปตำแหน่งให้เข้าใจก่อนเมื่อเราจะสอบอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าวุฒิเราสอบอะไรได้นะครับผมจึงให้เข้าใจว่า ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือนักศึกษามวลชนปฏิบัติการให้เอาภาพรวมก่อนนะถ้าใครมีวุฒิปริญญาตรีให้เลือกเลยว่าจะเป็นนักศึกษามวลชนปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษ ด้านทั่วไปนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านทั่วไป นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการและก็นักจัดการงานทั่วไป ตำแหน่งที่เป็นหกตำแหน่งนี้ ใช้วุฒิปริญญาตรีทุกสาขาครับใครที่ มีวุฒิปริญญาตรีสอบได้แต่ถามนิดนึงถ้าคุณจบ อ่าแบบผมผมเป็นวิศวะเป็นคอบอ ผมอะเอาจริงในทุกเนี้ยผมสอบไม่ได้หรอกเพราะผมไม่เชี่ยวชาญแต่ทำไมผมมาสอบนักประชาสัมพันธ์อ้าวก็ผมทำงานในนี้ผมเลยเข้าใจการประชาสัมพันธ์ผมเข้าใจการเขียนแผนผมเลยวิเคราะห์ตัวเองว่าอ่าแต่ถ้าใครเชี่ยวชาญในเรื่องจัดการเอ้าก็เราทำงานการเงินอยู่ถึงเราจะจบอย่างไรก็สอบนักจัดการงานทั่วไปได้เพราะจัดการเงินทั่วไปจะเป็นวุฒิที่รับทุกวุฒิเหมือนกันที่ผมพยายามบอกนะอันนี้เงื่อนไขคือรับทุกวุฒิอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่เก่งเราไปสอบไม่ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับจึงย้ำเห็นไหมครับให้เข้าใจก่อนนะภาพรวมนะ อันนี้คือนี้นะครับถ้าใครเด่นอะไรก็ตรงนั้นนะถ้าใครที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอยู่คนฝ่ายบุคคลนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการก็เป็นทางเลือกที่ดีแล้วผมย้ำนิดหนึ่งนะสำหรับคนหลายๆคนที่เป็นราชการแล้วเป็นวุฒิปวสวุฒิปวสครับที่เป็นปฏิบัติงานแท่งทั่วไปอยากจะเปลี่ยนวุฒิเป็นปริญญาตรีการสอบกรมอื่นและเอาบัญชีไปใช้กรมตัวเองก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับแต่ตำแหน่งที่สอบจะต้องเกื้อกูลเกื้อหนุนกับตำแหน่งที่เราจะไปขอที่ในกรมเราด้วยอ่ะผมถึงย้ำตรงนี้นะตีให้ โจทย์ให้แตกนะครับถึงจะเลือกสอบอันไหนเราเก่งด้วยเอาไปใช้ได้จริงด้วยนั่นแหละครับสิ่งที่ผมบอกแต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาสอบตรงนี้เพื่อเป็นสะพานในการสอบกพพิเศษก็ดีเพราะเราจะได้เอาวุฒิภาคกไปใช้ในต่อไปอ่าอย่างที่ผมย้ำนะครับเข้าใจ concept ที่ผมพยายามเล่านะ อ่าในส่วนนี้ผมก็เลยให้เข้าใจภาพรวมตรงนี้แล้วนะครับแล้วผมก็ดูอ้าวแล้ว ตำแหน่งอื่นล่ะตำแหน่งหกครับนี่คือต้องเป็นคอมพิวเตอร์เพราะเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการนะครับต้องเป็นวุฒิปริญญาตรีทางด้านคอมนะครับมันจะมีกำหนดอยู่แล้วว่าสิบหกหน่วยอะไรประมาณนี้นะต้องไปเรียนรู้อ่านให้ดีนะว่าสอบได้ด้วยนะครับ ที่เจ็ดก็คือนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการครับอันนี้ต้องเกี่ยวกับการบัญชีปริญญาตรีนะครับ เก้านักวิชาการโสตนักศึกษาก็เหมือนกันต้องเป็นวิทยาตรีในเรื่องโสตนะครับก็นิเทศเนี่ยอันนี้ได้นะครับ ที่สิบเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานอันนี้คือแท่งทั่วไปแล้วนะก็คือปวส อันนี้คือพุทธปวสทุกสาขาใครจบช่างแต่ทำงานเรื่องการเงินทำงานเรื่องเอกสารอ่ะมาสอบนี้ก็ได้ครับถ้าใครคิดว่ามีปริญญาตรีเฮ้ยแต่เรายังไม่เก่งขนาดนั้นเอาปวสก่อนก็ได้อย่างที่ผมย้ำไงมันวัดกันที่ว่าเรามีเป้าหมายถ้าใครคิดว่าเอ้ยมันสูงไปเอาปวสแล้วไต่ขึ้นปริญญาตรีทีหลังก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีอย่างที่ผมย้ำนะ แล้วก็เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานครับก็ให้เข้าใจนะครับก็คือใช้วิธีการบัญชีการเงินการธนาคารนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองครับนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานอันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนนี้คือในช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานเนี่ยวุฒิปวสไฟฟ้าอิเล็กคอมครับมีนักเรียนผมมาเม้นผมก็เลยส่งลิงก์ให้เขาลองไปอ่านดูนะครับที่เคยทำไว้ แล้วก็นายช่างโยธาปฏิบัติงานครับอันนี้คือผู้ก่อสร้างและโยเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างวิชาสำรวจสิบสามตำแหน่งที่เปิดสอบของกรมประชาสัมพันธ์ลองให้เข้าใจภาพรวมนะอันเนี้ย มีวุฒิเฉพาะและก็บางอันไม่มีวุฒิบางอันไม่จำเป็นต้องเป็นสาขาเฉพาะให้เข้าใจตรงนี้มาเปิดดูในออเกียงได้นะอันนี้อาจจะเร็วไปแต่อยากให้เปิดในเฟซออเกรียงเพราะผมทำไว้ละเอียดเลยจะได้รู้ว่าอ๋อเราสอบอะไรดีและจะได้เข้าใจกันนะครับก็ที่ผมต้องบอกก่อนนะครับอย่าลืมปริญญาตรีคนถามเยอะก็ง่ายๆครับปริญญาตรีได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หกพันห้าร้อย อยู่ที่ประสบการณ์และก็อยู่ที่วุฒิเพิ่มเติมของเรานะ อันนี้ไม่ว่ากันข้ามไปนะครับ ลักษณะงานต่างๆนะครับแน่นอนเรื่องกฎระเบียบนะฮะเป็นพระภิกษุสงฆ์อันนี้ผมข้ามนะ การสมัครสอบบอกไปแล้วไม่เอานะครับ การสมัครครับปริญญาตรีสี่ร้อยสามสิบปสสามร้อยสามสิบครับผม เงื่อนไขนะครับอย่างที่ผมย้ำอย่าลืมคนหนึ่งสมัครได้แค่วุฒิเดียวและก็ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับสมัครแล้วแก้ไขไม่ได้อ่าโอเค ประกาศสอบผมบอกไปแล้วนะครับก็คือวันที่สองธันวานะครับอ่า แต่ผมคำนวณให้นะถ้าสองธันวาปกติแล้วก็จะประมาณครึ่งเดือนหรือเต็มที่ครึ่งเดือนแหละก็คงสอบประมาณปลายปลายเดือนธันวาและเขาจะได้ส่งผลไปให้กพได้ตามที่กำหนดการที่ผมทำไว้ดูนะอ่า หลักฐานครับอันนี้อ่านดูเองนะครับไม่มีอะไรนะ แล้วก็เกณฑ์การตัดสินก็แน่นอนผมอธิบายไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังในตอนสุดท้ายที่ผมทำให้สรุปไว้แล้วในที่ผมทำในเฟซออกเกรียงนะมั่นใจว่าถ้าใครเปิดเฟซออกเกรียงจะเข้าใจเพราะผมทำให้หมดแล้วครับว่าเงินเดือนปริญญาตรีอะไรก็ตามมีคนถามอะไรผมผมก็บอกหมดแล้วเห็นไหมครับอ่าโอเคไหมครับติดตามปักหมุดแล้วขอบคุณมากน้อง อนุวัฒน์นะครับอ่านี่คนนี้คนเก่งของเขตเจ็ดเลยขยันมากนะครับชื่นชมเลยครับเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับ อ่ะเนี่ยครับแล้วก็วุฒิกพที่ผมพยายามบอกนะครับไอ้ฮะ ผ่านแล้วจะปี สี่สิบ ที่ผมรู้สึกนะปี สี่สิบ ที่เคยสอบกพก็ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ไม่มีหมดอายุนั่นเองนะครับย้ำนะครับผมลองไปอ่านดูได้นะครับที่ผมเอาข้อมูลมาจากหนังสือแล้วอ่านสรุปให้ฟังนะครับผมถึงบอกว่าบางครั้งเวลามันน้อยถ้าให้ดูในเฟซมันดูง่ายกว่าแล้วก็ละเอียดกว่าแต่ผมแค่อยากจะพูดในคลิปเนี่ยเพื่อให้บิ้วท่านผู้ชมที่ฟังทางบ้านลองไปเปิดดูแล้วเอ้ยให้ลูกหลานดูเผื่อใครอยากรับราชการหรือใครอยากทำอะไรที่แนวนี้อย่างที่ผมย้ำครับ Google และโซเชียลเนี่ยมันช่วยได้ง่ายและทำให้เราทบทวนอะไรได้เยอะมากครับผมมาลองตั้งเป้าหมายดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังต่อเลยนะครับผม ผมก็เลยเปิดหน้าในเรื่องนี้ต่อครับผมอ่าโอเคนะครับผม มาดูกันนี่ที่ผมต้องเน้นย้ำนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่จะเตรียมตัวในการสอบครับเริ่มต้นครับมาดูคำอธิบายนะตำแหน่งที่หนึ่งครับนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษเมื่อมีวงเล็บภาษาอังกฤษแสดงว่าเราต้องเก่งภาษาอังกฤษ งั้นเราไม่เก่งก็ต้องข้ามไปนะอันนี้คนสอบคนเก่งนะสามอัตราย้ำสามอัตราส่วนมากขึ้นเปิดไว้แค่นี้แหละแต่เอาจริงอย่างน้อยสองปีที่ขึ้นบัญชีไว้ผมจากสถิติเกินสิบตำแหน่งสบายๆเพราะกรมเรากรมผมเนี่ยใช้นักประชาสัมพันธ์ภาษาอังกฤษเยอะมากครับซึ่งก็คือทำงานที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่ถ้ามีโอกาสเราได้ย้ายกลับบ้านอะไรก็ได้หมดแหละสำคัญบรรจุอาจจะอยู่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่ เอเชียเกี่ยวกับหลายประเทศเลยใครที่ชอบแนวนี้ก็มีโอกาสนะการเงินเดือนตัดทิ้งนะครับผมขอเนี่ยครับที่อยากให้อ่านก็คือให้อ่านตรงนี้ครับ เรื่องคุณสมบัติเนี่ยผมบอกไปแล้วคือวุฒิปริญญาตรีทุกอันเนี่ยอ่ะ เห็นไหมครับความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะที่จะไปสำหรับตำแหน่งอ่า มีความภาษาอังกฤษสื่อสารทั้งสี่ทักษะฟังพูดอ่านเขียนระดับดีขึ้นไป นะลงมือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเอกสารและภาษาอังกฤษเห็นย้ำกฎเกณฑ์ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ ผม ให้เข้าใจที่ผมให้ดูนะครับนี่ครับ ภาคขอนะภาคคอคือสัมภาษณ์ตัดทิ้งไม่ต้องพูดถึงนะสองร้อยคะแนนเนี่ยเราจะต้องมีเห็นไหมครับสอบข้อเขียนและสอบกากบาทอย่างที่ผมบอกครับถ้าเรากากบาทได้หนึ่งตัวหนึ่งและเขียนได้ด้วยโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อเถอะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ยากเกินไปเราผ่านได้และยิ่งคุณเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วคุณอ่านข้อสอบคุณเข้าใจหลักการอ๋อนักสื่อสารมวลชนต้องประมาณนี้นะไปทำความเข้าใจมาและเตรียมตัวให้ดีอ่านเรื่องกรมให้ด้วยกรมประชาสัมพันธ์ว่าเป็นยังไงและเชื่อเถอะครับถ้าคุณเขียนภาษาอังกฤษดีโอกาสคุณผ่านแน่นอนอ่าเข้าใจผมนะ แล้วเมื่อที่ผมพยายามให้อ่านนะครับเนี่ยหนึ่งทดสอบวิชาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์ข้อมูลกรมต้องรู้เว็บไซต์กรมพูดไปแล้ว พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อ่า สองทดสอบความรู้ความสามารถด้านสื่อสารมวลชนโดยประเด็นเนื้อหาดังนี้มติครม.นโยบายรัฐบาลทั้งด้านในและต่างประเทศการจับประเด็นนะครับนะผลิตสื่อภาษาอังกฤษการเขียนสคริปต์ข่าวรายการภาษาอังกฤษสคริปต์ข่าวผมมั่นใจเลยว่าเป็นการเขียนแน่นอนแน่นอนต้องมีถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คะแนนข้อนี้เอาให้ได้เชื่อเลยคะแนนจะมาครับผม แล้วก็ ความรู้ทักษะสื่อกันแน่นอนเรื่องโซเชียลมีเดียต้องรู้ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียสำคัญมากครับผม ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับด้านสื่อสารมวลชนอันนี้ก็อ่านนิดหนึ่งก็ search Google ได้เลยก็จะรู้เรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณนิดหน่อยแต่ที่เราต้องรู้คือการเขียนอะไรครับประเด็นเรื่องภาษาอังกฤษการเขียน อ่า สคริปต์ข่าวรายการลองไปดูนะครับคุณเก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่เคยเรียนมาแต่ว่าถ้าไปดูสคริปต์ออกเขียนแบบนี้นะ lead อย่างนี้มีคำนำอย่างนี้มีเนื้อหามีปิดท้ายอย่างไรนั่นแหละครับถ้ามีรูปแบบหน่อยภาษาอังกฤษดีเชื่อเถอะครับคะแนนคุณพุ่งแน่นอนเกินหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนและผ่านแน่นอนย้ำ เราไม่แข่งใครเราแข่งตัวเองก่อนให้ผ่านเกณฑ์เพื่อถ้าใครยังไม่มีกพภาคกก็ได้ไปเรียนจะได้ไปสอบภาคกพิเศษอ่าเข้าใจเรื่องที่ผมตั้งเป้าหมายนะ พอด้านทั่วไปย้ำครับเหมือนกันโอ้โหเจตต้านั่นแหละครับเพราะกรมผมใช้นักสื่อสารเยอะที่สุดก็จึงเป็นตำแหน่งที่คนจะสมัครเยอะที่สุดครับและก็มีโอกาสรับโหครั้งที่แล้วรวมแล้วเป็นร้อยตำแหน่งนะครับรอบนี้สองปีก็เชื่อว่าเกือบร้อยหรือ ห้าสิบ แปดสิบ เยอะมากขอถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องอ่าน สื่อสารอยู่แล้วและก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษมากให้ตอบอันนี้แน่นอนครับคุณก็ไปดูให้ดีแล้วก็ดูข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับที่ผมพยายามบอกครับ อ่าเห็นไหมครับ ไม่เน้นอังกฤษแต่ก็ต้องมีอังกฤษบ้างนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องเน้นย้ำคือการสอบแข่งขันครับย้ำเลยก็คือเห็นไหมความรู้รู้ทั่วไปเกี่ยวกับข่าวสารทั่วไปเหตุการณ์ปัจจุบันคนรอบตัวเห็นไหมครับการเขียนสคริปต์ข่าวแต่อันนี้เขาเขียนเลยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่เขียนภาษาอังกฤษอ่าเราภาษาไทยคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพอไปได้ลองดูนะครับ ความรู้และทักษะเกี่ยวกับสื่อดิจิตัลก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องรู้นะ ย่อความจับประเด็นสำคัญและเล่าเรื่องที่ดี ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมีอะไรอ่าไปท่องมานะครับ ไปอ่านมา ถ้าเกิดให้เขียนเขียนให้ยับอ่าคะแนนมาแน่นอนครับ ความรู้เกี่ยวกับภารกิจองค์กรเฮ้ยทำไมมันเกี่ยวเนี่ยแหละครับเห็นไหมถ้าเป็นทั่วไปเป็นภาษาไทย มันจะมีเน้นเรื่องกรมเราเยอะว่าเราภารกิจของกรมคือให้อะไร ทำยังไงไปอ่านในเว็บกรมมันจะบอกอยู่นะครับ และสังคมความรู้ทั่วไป เชื่อเลย อันนี้เป็นวุฒิที่คนจะมาตำแหน่งที่คนมาสมัครกันเยอะ ก็เชื่อว่าจะผ่านยิ่งถ้าคนทำงานในกรมเคยทำงานข่าวอยู่แล้ว เชื่อเถอะครับ ผมมั่นใจคุณทำได้ แต่ถ้าเตรียมตัวดีๆ คะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พอมีขอโอกาสที่คุณขึ้นบัญชีอันดับต้นๆ ก็มีและก็เลือกบัญชีคนแรกก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าใครเป็นข้าราชการคล้ายผมก็คือเป็นข้าราชการข้างใน และอยากเปลี่ยนสายเปลี่ยนแท่ง ก็เมื่อคุณไปชำนาญงาน มันจะทำให้คุณได้บัญชีบัญชีหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะ ก็จะทำให้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วจัง ก็มันเป็นเงื่อนไขของกพอยู่แล้วว่า คนที่เป็นราชการอยู่แล้ว สามารถมีบัญชีแยกต่างหากระหว่างบัญชีปกตินั่นเองนะครับ ที่ผมพยายามเน้นย้ำครับผม แล้วผมขออนุญาตอธิบายต่อมาคือนักสื่อสาร จากนักสื่อสาร ตอนนี้กลายเป็นนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษนะครับหนึ่งอัตรา ย้ำครับ นักประชาสัมพันธ์นักสื่อสารต่างกันที่สุดก็คือเรื่องนักสื่อสารคือการทำข่าว นักประชาคือการทำแผน การทำแผนประชาสัมพันธ์ การทำเอกสารข่าว มันจะประมาณหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญของแผนที่ผมอยากให้เข้าใจก็คือขอโทษ นักประชาสัมพันธ์ก็คือเห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่าแต่ภาษาอังกฤษต้องเน้นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมเน้นที่นั่นนะครับ ก็คือทดสอบความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์อันนี้เหมือนกัน สอง ทดสอบความรู้ความสามารถด้านประชาสัมพันธ์โดยเป็นเนื้อหาดังนี้ หนึ่งครับ การวิเคราะห์ประเด็นเรียบเรียงข้อมูลเพื่อการประชาสัมพันธ์พอเราเน้นเป็นการประชาสัมพันธ์ไง นักสื่อสารคือเหมือนนักข่าวไอ้คิดง่ายๆตรงนี้นะ ความรู้ทั่วไปความรู้เกี่ยวกับปัจจุบันทั้งในและต่างประเทศนะครับ ความรู้ทักษะด้านภาษาอังกฤษนะครับ ความรู้หลักการ ข่าวสื่อและการรับมือข่าวสารข่าวลวงพวก fake news ความรู้นโยบายรัฐและความรู้ระหว่างประเทศนะครับ ความรู้กรมประชาสัมพันธ์และบทบาทด่างในด้านต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะส่วนมากอันนี้ก็จะอยู่ฝ่ายแผนของกรมนั่นเองนะครับ ย้ำนะ ให้เข้าใจนักสื่อสารเหมือนนักข่าว นักประชาสัมพันธ์เหมือนถ้าใครอยู่กรมประชาสัมพันธ์จะเข้าใจว่าถ้าใครอยู่ที่ ประชาสัมพันธ์จังหวัดจะประมาณนั้นครับ คือการทำเอกสารข่าว การทำแผนประชาสัมพันธ์ การอบรมอปมช การทำแผน ต่อต้าน fake news การทำแผนอบรม อบรมหน่วยงาน อบรมหน่วยงานต่างๆ อบรมของรัฐอ่านั่นแหละครับ คือความ บริบทของนักประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ภาษาอังกฤษต้องเน้นภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษคุณได้คุณมาทางนี้ แต่ถ้าเกิดคุณภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่เก่งให้เอานักประชาสัมพันธ์ในตำแหน่งที่สี่ครับ ก็คือ ปฏิบัติการด้านทั่วไป เข้าใจที่ผมพยายาม present นะ ก็หลักการเหมือนกันทุกอย่างครับ แต่ว่าที่ผมให้เห็นภาพรวมตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของการสื่อสารเส้น เช่นนี่โซเชียล Listening คือรับฟังข้อมูลทางโซเชียล Google Trend คือเทรนตอนนี้มาอะไร Twitter หรืออะไรก็ตามเราดูอย่างไร และเราเอาข่าวนั้นมาขยี้มาขยายมาย่อยได้ไหมนี่แหละครับคือนักประชาสัมพันธ์ซึ่งเห็นไหมครับมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างถ้าใครเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นนักข่าวแต่เป็นคนที่มีความรู้และก็ที่ผมพยายามบอกครับที่ใครอยู่ปจสเป็นนายช่างไฟฟ้าหรือเป็นนักสื่อธุรการตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนี้จะเป็นอะไรที่เราได้โชว์การเขียนแผนเพราะเราทำแผนอยู่แล้วถึงเราเป็นนั่นเราก็ได้ทำแผนแล้วก็เขียนแผนเลยว่าจะมีการประชาสัมพันธ์อย่างไรกลยุทธ์อย่างไร มีนโยบายภาครัฐอย่างไรปัญหาความต้องการประชาชนอย่างไรนั่นแหละครับเขียนไปและในข้อที่เป็นหลักการทางทฤษฎีก็ต้องอ่านหนังสือนิดหน่อยซึ่งเพื่อจะได้กากบาทได้คะแนนนะครับแล้วก็เขียนเรื่องแผนให้ดีนี่แหละครับคือตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์นะอย่างที่ผมย้ำนะกรมของกรมประชาสัมพันธ์หลักๆจะมีปริญญาตรีจะมีอยู่สองตำแหน่งก็คือนักสื่อสารมวลชนกับนักประชาสัมพันธ์ครับนักสื่อสารมวลชนเหมือนนักข่าวนักประชาสัมพันธ์เหมือนคนที่ทำแผนการ อบรมเหมือนคนที่ เป็นทำงานอยู่ปจสประชาสัมพันธ์จังหวัดนั่นเองนะครับบริบทประมาณนี้นะแต่ถ้าจริงอ่ะถ้าผมจะเปิดให้ยาวขึ้นผมก็จะ search Google เลยให้ดูว่านักประชาสัมพันธ์ความหมายคืออะไรนักสื่อสารมวลชนความหมายคืออะไรแต่ถ้าภาพรวมคือที่ผมอธิบายไปนั่นแหละครับผมแล้วก็ทำเยอะหาข้อมูลให้แน่นในหัวเอาทฤษฎีมาใช้และเดี๋ยวพอคุณเขียนพอคุณกากบาทเชื่อเถอะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ยากเกินไปอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับตำแหน่งอื่นนักทรัพยากรบุคคลตำแหน่งอื่นพวกนี้ผมไม่กล้าพูดมากนะครับเพราะผมไม่เก่งและผมไม่เคยสอบผมเลยไม่อยากบอกนะแต่วิธีการเหมือนเดิมครับก็ไปดูตรงนี้ได้เลยครับเห็นไหม ความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะที่จะเป็นตำแหน่งครับทุกวันนี้คือการเขียนโปรแกรมนะครับ Data Data Government วิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis ทักษะด้านแผนภาพ Data Visual คอมพิวเตอร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับผม โอเคไหมครับที่ผมพยายามย้ำนะ งานวิชาการเงินและก็ต่างๆบัญชีปฏิบัติการอ่ามันมีตำแหน่งเพื่อ ช่วยในส่วนของหลายคนที่มีวุฒิและไม่สามารถเปลี่ยนได้เขาเลยสอบเปิดตำแหน่งแล้วสิบสามตำแหน่งนะครับกรมผมเนี่ยดดีใจดีมากที่ทำให้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสเอ้ยสอบนี้ไม่ได้มีวิชาที่เฉพาะตัวเองแล้วลองอ่านให้ดีมีข้อมูลให้แน่นและเชื่อเถอะครับไปได้นะครับสำหรับคนอื่นที่มาสอบเฮ้ยดูวุฒิที่ดีให้ตรงเพราะถ้าวุฒิผิดวุฒิไม่ตรงวุฒิไม่ได้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะแต่ถ้า ห้าหก ตำแหน่งที่ผมเล่าให้ฟังไปด้านบน รับทุกวุฒิก็สอบได้แต่ถ้าเราไม่เก่งเราเตรียมตัวไม่ทันมันสอบไม่ได้ภาคขอ ตกภาคกพิเศษเราก็สอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครมีภาคกพิเศษอยู่แล้วใครมีภาคกอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสอบใหม่นะครับเข้าใจตรงนี้นะผมทำไว้แล้วใน อี พี ที่เก่าๆก็ไม่ใช่ อี พี นะครับขออนุญาตนะครับ ผมเปิดให้ดูนะอย่าลืมผมทำให้ดูหมดแล้วครับผม นี่ครับ วิสมัครสอบกรมประชาสัมพันธ์สองห้าหกสามนะครับอันนี้ปีที่แล้วซึ่งมันอ่าสองปีที่แล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนี่ผมให้ดูครับ อ่าโอเคไหมครับ โอเคไหมครับซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วก็บอกขอบคุณที่ผมอ่าเห็นไหมแล้วก็มีคนสอบผ่านมาแล้วเพราะผมก็ไม่ใช่ผมและเขาแค่มีข้อมูลแล้วมาถามผมนะครับอย่างเช่นข้อสอบในช่างไฟฟ้าผมก็ส่งบอกไปแล้วนะครับซึ่งหลักการมีตรงนี้ นี่อาจารย์เกียงครับสอบได้ มีเปล่าถึงไหมผมก็บอกเลยครับถึงแล้วสุดท้ายเขาได้เป็นนายช่างที่ภูเก็ตนะครับก็นี่แหละครับอย่างที่ผมย้ำครับเรามีข้อมูลเรามีหลักการโอกาสมาแน่นอนนะครับสำหรับ นักประชาสัมพันธ์โทษครับสำหรับนายช่างไฟฟ้าและเจ้าพนักงานธุรการลองดูคลิปนี้ได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการใครงงว่าเรื่องกพนะครับผมทำไว้ที่ อี พี ยี่สิบหก นะครับเฮ้ยกพคืออะไรบางคนไม่รู้ลองไปเปิดดูแล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อกพคืออย่างนี้นะภาคกคืออย่างนี้นะภาคขอภาคคอคืออย่างนี้นะ แล้วก็ภาคยี่สิบเจ็ดนี่คือผมเป็นการเอาปีหกสองมาคุยให้ฟังว่านักสื่อสารนักประชาสัมพันธ์สอบประมาณไหนก็เลยทำไว้ใน อี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับก็อย่างที่บอกครับลองดูงงอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายย่อยให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับผม ขออนุญาตที่ผมจะต้องสรุปให้ฟังนะครับเงินเดือนผมพูดไปแล้ววิธีการนั้นไปแล้วผมขอให้ดูนะครับอย่าลืมถ้าสอบผ่านภาคคอแล้วขึ้นไว้บัญชีจะมีอายุสองปีนะครับถ้าคุณมีขอมีกออยู่แล้วพอไปสอบคอพอขึ้นบัญชีเสร็จแล้วอายุผ่านก็คือสองปีครับผม เกณฑ์การตัดสินนะครับผมผมให้ดูเลยก็อย่างที่ผมบอกครับภาคขอคือหกสิบ ผ่านพอภาคมีภาคกอก็ไปสอบภาคคอภาคคอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเช่นกันและคะแนนขอกับคอรวมกันภาคกอไม่นับนะขอกับคอรวมกันใครมากกว่าก็อยู่ระดับสูงกว่านะครับแต่ถ้าคะแนนเท่ากันนะครับให้ดูคะแนนภาคคอว่าคะแนนภาคคอใครเยอะกว่าอ่าแต่ถ้าเกิดภาคขอภาคคอเท่ากันอีกให้ดูใครสอบใครสมัครก่อนนั่นแหละผมถึงบอกว่าถ้าเกิดใครอยากเอ้ยไม่แน่เว้ยการสมัครก่อนก็มีผลในการลำดับการขึ้นบัญชีให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือหลักการที่ผมหาข้อมูลมาเกือบทุกกรมมีประมาณนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่านี่พี่มัดมาสุดยอดเลยนะครับขอบคุณพี่มัดหัวหน้าผมนะครับให้ข้อมูล support ผมเสมอนะครับกอที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ปีห้าหนึ่งนะครับก็ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ผมไปดูมีสี่ศูนย์ สี่สองก็เห็นอยู่ว่าใช้ได้อยู่นะครับขอแค่ผ่านเอาให้ได้ครับภาคกงงไปดูที่ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดที่ทำไว้นะ แล้วคุณจะรู้ว่าอ่ามันได้จริงๆดูวุฒิให้ออกก่อนโดยที่ดูในคลิปโดยในเฟซออกเรียนที่ทำไว้และคุณก็เลือกเลยว่าเอาอะไรแต่ถ้าเกิดในเรื่องปริญญาตรีก็ในส่วนของนักสื่อสารนักประชาก็ดูก่อนว่าจะเอาภาษาอังกฤษไหมถ้าไม่เก่งเอาทั่วไปอ่าถ้าเป็นนักข่าวนักสื่อสารมวลชน ถ้าเป็นคนที่อยู่ปชสหรือเป็นคนที่ไม่เคยเป็นนักข่าวเท่าไหร่แต่เกี่ยวแผนเก่งแล้วก็เอ้ยเขียนแผนโอ้ยการประชุมเนี่ยโอ้ทำเรื่องประชุมเรื่องการแผนทำงบประมาณเนี่ยเก่งมากให้เอานัก ประชาสัมพันธ์แล้วดูวิธีการเขียนโดยการดูใน Google แหละว่าเขียนแผนประชาสัมพันธ์เขียนอย่างไรมันจะมีหลักการทางทฤษฎีอยู่นั่นแหละครับสิ่งที่ผมพยายามบอกนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับวิธีการสอบกรมประชาสัมพันธ์เห็นไหมสิบสามตำแหน่งสามสิบกว่าอัตราแต่เอาจริงเลือกจริงผมว่าเกือบเป็นร้อย และอย่างที่ผมย้ำนะครับลองดูว่าวุฒิตัวเองสอบได้อะไรบ้างและตัวท่านเองมีความเชี่ยวชาญในด้านไหนเลือกให้ดีครับอย่างที่ผมย้ำถึงคุณมีปริญญาตรีแต่รู้สึกว่ายังไม่เก่งเอาปวสก่อนไหมเพราะเป้าหมายคุณอยากเป็นราชการเพื่อให้พ่อแม่ เบิกได้ไหมต้องการชัวร์กว่าไหมผมถึงย้ำครับตั้งโจทย์ดูความแข็งแกร่งดูความรู้ดูความจุดอ่อนจุดเด่นของเราและเมื่อเราทำตาม step มันจะถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนนะครับผมย้ำเรื่องข้อมูลย้ำเรื่องการประเมินตัวเองการทำ SWOT และสิ่งใดถ้าคุณมีการวางแผนเชื่อเถอะครับคุณจะถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นอย่างสูงครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ